แฟนเพลงแดนมังกรหลายพันคนนะคะต่างพากันมาร่วมงานเทศกาลดนตรี Strawberry Music Festival ค่ะจัดขึ้นที่ Garden Expo Park ในเมืองอู่ฮั่นช่วงวันหยุดยาวแห่งชาตินะคะเนื่องในวันแรงงาน งานนี้เขาบอกว่าสนุกสมการรอคอยจริงๆค่ะเพราะนอกจากจะขนนักร้องนักดนตรีมาจากทั่วทั้งจีนนะคะมาใน3เวทีใหญ่ผู้คนที่เข้าร่วมงานต่างสามารถร้องเต้นกันแบบเต็มที่ค่ะไม่ต้องเว้นระยะห่างหรือว่าสวมหน้ากากอนามัยนะคะนอกจากอู่ฮั่นแล้วยังมีการจัดเทศกาลดนตรีในเมืองอื่นๆของจีนรวมถึงเมืองหลวงนะคะที่ปักกิ่งในช่วงวันหยุดยาว 5 วันนี้ด้วยซึ่งก็นับเป็นการประกาศความสำเร็จนะคะว่าจีนสามารถเอาชนะโควิด -19 ได้แฟนๆแต่ละคนบอกตื่นเต้นดีใจกันมากค่ะเพราะว่าแหมเผชิญความยากลำบากกันมานานนะคะและเพื่อควบคุมการแพร่เชื้อตอนนี้อู่ฮั่นรวมถึงจีนแผ่นดินใหญ่ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วค่ะซึ่งนี่เป็นผลมาจากการเร่งฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนฉีดกันไปแล้วนะคะกว่า 270 ล้านโดสจนทำให้พบผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่หลักสิบเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศค่ะ